เจอศพพ่อบ้าน
ฮะ
เดี๋ยว
เอ้ยเจอศพหมวยที่
หมวยหมวยหมวยชื่อคือชื่อหมวย รบกวนละ น้องแล้วน้องโหวตใครอ่ะน้องน้องเขาบอกเด็กไม่โกหกครับ <laughs> พ่อบ้านโดนโดนโดนเด็กเก้าขวบจับแล้วเรียบร้อย
อยากมากเออสวย
ฟงวินสงสัยใคร
ไม่รู้
อ้าว
มีแต่สีแดงตาย เดี๋ยวขอจำจี้ก่อน
ขอจำจีนะ
จำจี้
จำจี้ทั้งด้วยโอ้โห ถ้ากูตายกูตายจำจี้เหรอเนี่ย เขามีตำรวจ กูเล่นไม่เป็นด้วยด่านนี้คือผมเล่นครั้งแรกนะทุกคน กูจะทำอะไรเดี๋ยววะเนี่ยเอางี้เอางี้เอางี้ทำ quest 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 เออ ไอ้นี่ทำทำงี้ดีกว่า quest ปลาใส <laughs> วันนี้เราจะมาทำการ ใครตายกันครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วมึงเอายังไงกูว่าผีฮะ
เฮ้ยตรงไหนครับผมอย่าให้ผมขึ้นลูกนักเลงนะครับ
ข้างบนห้องอาบอบนวด
ผมให้เฟียสเป็นนักสืบประจำทีมของเราแล้วกัน
ตอนนี้เฟียสไม่มีข้อมูลเลยดิ
ตายที่ผายแล้วนักสืบกูตายไม่รู้เรื่องแล้ว
แต่เมื่อกี้ เฟียสได้ยินเสียงเสียงเด็กชายตัวน้อยบอกว่าสีเขียวเต็มตาเลย
น้องแล้วน้องโหวตใครอ่ะน้องน้องน้องฟงหวินได้ยินพี่ไหมครับน้องฟงหวิน เขาบอกเด็กไม่โกหกครับ
ไป
เออเอา
ไป
ออกไปจากยานนี้ซะ
พี่จูนลาก่อนพี่พี่อย่าไปทำเขาอย่างนี้นะพี่มันรุนแรงเกิน
บอกเด็กไม่โกหกรอบตอนที่มันเป็นมันยังโกหกอยู่เลยเป็น
<laughs> เขาเล่นยังไงวะชิบหายกูยอมจริงเดินมาตรงนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าตรงไหนมี quest ทำอะไรดีวะเนี่ยในห้องนี้ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเออทำ quest นวดหลังก่อนนวดหลังเขาเรียกว่าการกายภาพบำบัดนะครับ คลึงหลัง โย อันนี้แล้วกันอันนี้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 จะเป็นการต่อสายไฟนะครับ reactor ดัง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 ครับโอ้โหคนธรรมดามันไปแบบนี้มันช้านะครับผมขอจะไปแบบรีบรีบรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟงหวิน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 ไอ้นมไอ้นมเอ้ยที่มาแล้วน้องน้องที่มาเองอุ้ย ฮัลโหลครับน้องฟงหวินเปิดไมค์ครับน้อง
น้องฟงหวินเปิดไมค์จ้าจ้า
เปิดไมค์หน่อยครับเกิดอะไรขึ้นนะฟงหวิน
A few moments later.
เจอศพพ่อบ้าน
ฮะ
เดี๋ยว
เอ้ยเจอศพหมวยที่
หมวยหมวยหมวยชื่อคือชื่อหมวย รบกวนละ
เจอ
อยู่ตรงไหนครับ
หมวยอ่ะอยู่ตรง
รบกวนละกูจะได้อะไรจากน้อง
เดินไป
พอดูพอดีน้องเขาพูดศพผมเน่าพอดีอ่ะ
เดินไปคนเดียวแล้วก็เจอศพแล้วก็กดเลย
อยู่ตรงไหนครับน้องน้องก่อนที่น้องจะเดินน้องอยู่ตรงไหนครับ
ไหน
พ่อบ้านอยู่ด้วย
พ่อบ้านอยู่ด้วย
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าตอนเป็นอีกว่าที่ผาย
กูลุ้นกว่ากูเป็นตอนตาที่แล้วเนี่ยกูลุ้นกว่าพวกมึง
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเนมเดี๋ยวกูหาหาฆาตกรให้เนมน้องเขาเก้าขวบเขาเล่นครั้งแรกไงเขาบอกเขาดู stream เรามานานเขาอยากเล่นก็เลยชวนเขามาเล่นหน่อยเขาขอเล่นสักเกมสองเกมเออแล้วก็พาน้องเขาเล่นนะผมให้น้องเขามีกำลังใจนะผมเขาจะได้แบบเขาได้มีความสุขในการแบบเออเราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะทุกคนฮะใช่ไหมแต่เรากดดัน <laughs> คือความจริงก็ไม่ได้อยากจะกดดันนะครับผมแต่ว่าน้องไม่อธิบายอะไรเลยอะอย่างเงี้ยฆาตกรเขาเล่นง่ายนะ <laughs> แล้วฆาตกรใครอะ ใช่หรือเปล่า ชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับอธิบายหน่อยครับน้องมีแพร
ตรงห้องอาบอบนวดใช่ไหมคะแล้วพี่พ่อบ้านกับพี่โรสอะไปทางขวาส่วนหนูอะอยู่กับสีส้มอะค่ะ ที เอ็ม พี
ผมเห็นพี่รถอยู่ตรงเราด้วยนะ
ไม่อยู่อยู่ทางขวา
ไม่แยกตอนแรกก็อยู่ฝั่งเราฝั่งเราพงหวินหนูโหวตอะไรลูก พงหวินโหวตสีอะไรผมเอาสีนั้นนะอะ เอาสีดำนะเอาสีดำนะพงหวิน หนูมีข้อมูลอะไรนอกจากสีดำไหมหนู หนูอยู่ตรงไหนตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงไหน
แล้วเจอศพเลยแล้วก็สีดำอยู่ข้างๆศพด้วย
อ๋อนี่ <laughs> พ่อบ้านโดนโดนโดนเด็กเก้าขวบจับแล้วเรียบร้อย
สวย
เป็นไงล่ะสักพักน้องแม่งเป็น เออกูจะโบยเด็กยังไงวะ น้องไปไหนแล้ววะ น้องหาย เฮ้ยเปียดเปียดเฮ้ยนี่น้องอยู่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 นี่ น้องอยู่นี่ เฮ้ยชุบอาจารย์ปาต
พรุ่งนี้วันเกิดน้องเอามะขินมาร้อง เอส บี ดี ให้ฟังด้วยนะ
เฮ้ยทำไมน้องเจอศพเยอะจังวะถามจริงเหรอสามสี่ศพแล้วเนี่ย
เจอศพสีแดง
ตรงไหนครับ
สี่แยก ตัวไว้
สี่แยกตัววายตัววายมีสามแยกหนู
พวกวินสงสัยใคร
ไม่รู้ มีแต่สีแดงตาย
ต้องโหวตแล้วนะลูก
พวกวินโหวตใครพวกวิน
เดี๋ยวขอจำจี้ก่อน
ขอจำจี้ด้วย
จำจี้
จำจี้ซะด้วยโอ้โห แล้วกูตายกูตายจำจี้เหรอเนี่ย
สีส้มเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟงหวินฟงหวินฟังพี่ก่อนโอ้โหกูตายกูตายเพราะว่าจำจี้เหรอเนี่ย
ต้องคิดดูแล้วนะครับ
ว่ากูเนียนแล้วนะ
ใครบอกว่าเด็กไม่โกหกวะตั้งแต่สีเขียว
เด็กมันไม่โกหกว่ะ โอ้ยชิบหายแล้วทุกคน ฟงหวินหนูเรามีกันอยู่สองคนนะลูกเอ้ยน้องฟงหวินอย่าไปฆ่าพี่เดมอย่างนั้นนะหนูอย่านะหนู โอ้น้องฟงหวินกูไปไหนแล้วน้องฟงหวินผมไปฆ่าใครหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะ ฟงหวินหนูเปิดประตูดิลูกเอาพี่เปิดให้พี่เปิดให้เอา เปิดยังไงวะเนี่ยที่ผายออกเออเปิดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเปิดยังไงวะเดี๋ยวเปิดเปิดเฮ้ย ต้องฆ่าแล้ว
น้องเขา
หายโอ้โหประมาณเห็นฟงหวินลูกฟงหวินฟงหวินหนูไปทำอะไรอย่างนี้แล้วลูกเอ้ยหาย
ตัวเต็งกูไปแล้ว
เอ้าตายแล้วเหรอ
ผมจะไม่ทำให้พ่อบ้านต้องเสียใจนะครับเพราะฉะนั้นเรา skip กันเถอะ
น้องฟงหวินสืบหน่อยน้องฟงหวินเห็นใครครับ น้องฟงหวินอยู่ตรงไหนครับ
แถวแถว สามแยกหวัง
สามแยกตัวไว้ฟงหวินเอาใครออกดีกว่าฟงหวินนะให้เลือกเลยนะ ฟงหวินโหวตใครลูก
คิดเอา
อ๋อ skip ฟงหวินไม่ไม่รู้เพราะยังข้อมูลไม่พอ
เร็วไป
ฟงหวินหนูอย่าโดนอย่างนี้โอ้ย กูไม่ไหวแล้วหนูเอ้ยหนูโดนอย่างนี้ไม่ได้โอ้โหฟงหวินรบกวนละ
เฮ้ยอเล็กมึงโผล่มาจากไหนกูว่าไม่ใช่
กูเดินของกูอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้กูจำได้ข้างล่างมีกูคนเดียว
คือกูยังไม่ได้ไปไหนกูยังไม่ได้ออกจากโต๊ะเลยที่ผายกูเดินวนรอบโต๊ะรอบเดียว
ใช่
กูหลอนหมดแล้วเนี่ยด่านเนี้ย
มึงหลอนแล้วเคเคมึงว่าแล้ว
เวลาโทรศัพท์น้องหมดแล้วไปนอนแล้วไปแล้วค่ะ
ไปครับขอบคุณมากครับ
เวลาหน้าจอน้อง
อเล็กชื่อเป็นสีอะไรอ่ะสีขาวหรือสีแดง
เล็กต้องชื่อเป็นสีแดงนี่เล็กเป็นฆาตกร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่มันจะฆ่ากูอยู่แล้ว มึงโคตรโง่เอ้า กูตายจริงเหรอเนี่ย
ตอนแรกเข้าไปจากห้องน้ำแล้วมันไม่มีคนแล้วอยู่ดีๆ
ไอ้เคมึงโง่มากเคมึงโง่ที่สุดในโลกเลยเค
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน